ประวัติของ Ego the Living Planet แห่ง Marvel Comics คุณรู้ไหมว่ามีดาวดวงหนึ่งในจักรวาลมาเวลที่มีชีวิตเป็นตัวเอง นั่นคือ Ego the Living Planet ดาวลึกลับนี้ ไม่ใช่แค่ดาวธรรมดา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่สามารถพูดคิด และทำลายล้างได้ระวังไว้เพราะเขามีพลังอันน่าทึ่ง อีโกถูกสร้างขึ้นโดยปรมาจารย์แห่งจักรวาลที่ชื่อ The Stranger มีเป้าหมายเพื่อทดลองกับสิ่งมีชีวิต ในจักรวาลไม่มีใครเหมือนอีโกที่ไม่เพียงมีจิตรู้ แต่ยังสามารถคุมพลังธรรมชาติของตัวเอง เพื่ออยู่รอดในอวกาศได้อย่างน่าทึ่ง อีโกเคยปะทะกับเหล่าฮีโร่เช่นตอร์และแม้กระทั่งทีม Guardians of the Galaxy เขามีความทะเยอทะยานที่จะครอบครองจักรวาลแต่บางครั้งอีโกก็ถูกใช้เป็นพันธมิตรในภารกิจที่ไม่ธรรมดาลองนึกภาพดาวทั้งดวงเป็นทั้งเพื่อน และศัตรูในเวลาเดียวกัน แฟนมาเวลหลายคนอาจคุ้นเคยกับอีโกในเวอร์ชั่นภาพยนตร์จาก Guardians of the Galaxy Vol 2 ซึ่งรับบทโดยเคิร์ต รัสเซล ซึ่งในภาพยนตร์เขาไม่ได้เป็นแค่ดาวที่มีชีวิตแต่ยังเป็นพ่อของสตาร์ลอร์ดอีกด้วย ถ้าคุณรักจักรวาลมาเวล และอยากเจาะลึกประวัติของตัวละครที่เหลือ ชื่ออย่าง Ego the Living Planet ฝากกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องของเราไว้แล้วมาร่วมสำรวจเรื่องราวอื่น ๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับมาเวลด้วยกัน